อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องน้องลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้ที่พวกเราทุกคนได้พร้อมใจกันที่จะเข้ามาและนั่งลงสงบจิตสงบใจ ฟังคำตรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราในวันต่อวัน ในเวลาเช้าของทุกๆวัน และฟังในข้อพระคำที่พระองค์ได้ทรงบัญญัติไว้ ขอให้เราทุกคนที่จะตั้งใจฟังนะคะ และก่อนพวกเราจะรับฟังขอให้พวกเราสารภาพความผิดบาป ที่พวกเราได้ทำบาปต่อพระองค์ ทั้งต่อหน้าและลับหลังรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีเจตนาก็ดีหาเจตนาไม่ก็ดี และได้หลงทำบาปต่อผู้อื่น พี่น้องคะ สำหรับเวลานี้ เป็นเวลาเช้าของวันที่หนึ่งมิถุนายน พระองค์ทรงตรัสว่า ลูกเอ๋ย เราอยู่ด้วยกันกับเจ้าเสมอ ในทุกๆช่วงเวลาของชีวิต แม้เจ้าอาจรู้สึกว่าหลายสิ่งเกิดขึ้นด้วยความบังเอิญ แต่เราได้วางแผนชีวิตของเจ้าไว้แล้วเป็นอย่างดีในทุกๆรายละเอียด ลูกเอ๋ย ไม่มีสิ่งใดเลยในโลกนี้ที่สมบูรณ์แบบ เพราะโลกนี้เป็นโลกที่เสื่อมสลาย ดังนั้นจงเตรียมใจของเจ้าให้พร้อมที่จะพบเจอกับปัญหาในวันนี้ และเชื่อวางใจว่าท่ามกลางความวุ่นวายและความไม่สมบูรณ์ของโลกใบนี้ ทางของเราก็ยังไร้ตำหนิและสมบูรณ์แบบเสมอ จงให้ใจของเจ้าจดจ่ออยู่ที่เราเสมอ ในขณะที่เจ้าดำเนินชีวิตในวันนี้ จงจำว่าว่าเราไม่เคยทอดทิ้งเจ้าเลย ลูกเอ๋ย จงยอมให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นำทางเจ้าไปทีละก้าว และปกป้องเจ้าจากการทดลองให้เราเป็นผู้เตรียมเจ้าให้พร้อมรับมือกับสิ่งใดก็ตามที่เจ้าต้องอดทนสู้ จงให้ใจของเจ้าจดจ่ออยู่เบื้องบนกับเรา ยามที่เจ้าเดินอย่างเมื่อยล้าไปตามโคลนตมของโลกที่ล้มลงในบาปนี้ แล้วความสว่างของเราจะสถิตอยู่เหนือเจ้า และมอบสันติสุข และความชื่นชมยินดี ซึ่งอยู่เหนือสถานการณ์ใดๆให้แก่เจ้า อาเมน ให้เรามาฟังในข้อพระคำ สดุดีบทที่ สิบแปด ข้อ สามสิบ สำหรับพระเจ้าวิถีของพระองค์นั้น ดีพร้อม พระดำรัสของพระองค์ พระผู้เป็นเจ้าไม่มีข้อผิดพลาด พระองค์ทรงเป็นโล่สำหรับทุกคนที่เข้าลี้ภัยในพระองค์ อิสยาห์บทที่ สี่สิบเอ็ด ข้อ สิบสาม เพราะเราคือพระเยโฮวาห์ พระเจ้าของเจ้าจะยึดมือขวาของเจ้าไว้ คือเราเองจะพูดกับเจ้าว่า อย่ากลัวเลย เราจะช่วยเจ้า อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณ ที่พระองค์คอยตักเตือนสั่งสอนเราอยู่เสมอ ให้เราเดินไปในทางที่ถูกที่ควร ไม่ให้หลงผิดไป พระองค์ทรงตรัสว่า ลูกเอ๋ยจงยอมให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นำทาง เจ้าไปทีละก้าว และปกป้องเจ้าจากการทดลอง ให้เราเป็นผู้เตรียมเจ้าให้พร้อมรับมือกับสิ่งที่ เจ้าต้องการ อดทน สู้ต่อไป พระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคน ขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาไม่เคยทอดทิ้งอยู่กับลูกตลอดเวลา ไม่ว่าในยาม มีความทุกข์หรือมีความสุข พระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง ลูกทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์ เราพึ่งพาอยู่ เราพึ่งพาพระองค์ พระองค์ทรงเป็นทุกสิ่งที่ใจของพวกเราทุกคนต้องการ พวกเราทุกคนเชื่อในพระองค์ พระองค์ทรงบันดาลทุกสิ่งที่เกินความเข้าใจของพวกเรา พวกเรารักและนมัสการ องค์พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ไม่มีอะไรที่ยากเกินกว่าพระองค์จะทำ ลูกทุกคนขอนมัสการ องค์พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ และไม่มีใครที่จะเทียบได้กับพระองค์ อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์ ทุกสิ่งทุกอย่าง พระองค์ ทำได้ ซึ่งพวกเราไม่สามารถที่จะทำได้ แต่พระองค์ทรงทำได้ทุกอย่างก็ขอให้พวกเรานั้นที่จะเชื่อและเดินไปกับพระองค์ตลอดไป ขอบคุณพระองค์พี่น้องคะ ขอให้เรา ร่วมกันอธิษฐานทูลต่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้าขอให้พระองค์นั้นได้ทรงโปรดเมตตาปกป้องคุ้มครอง ทุกประเทศทั่วโลกที่กำลังเกิดภัยพิบัติร้ายๆเหล่านี้เกิดขึ้นให้หลุดพ้นไปด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าลูกขอฝากประเทศไทยไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์ประเทศไทยได้รับการ ได้รับภัยพิบัติจาก ภัยจากธรรมชาติอย่างร้ายแรงและโรค ภัยไข้เจ็บต่างๆก็เริ่มเข้ามาอีกแล้วโดยเฉพาะโควิดตัวใหม่นี้พระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ได้โปรดเมตตาปกป้องคุ้มครองประชาชนทุกคนและ ทุกสิ่งทุกอย่างในประเทศไทยให้หลุดพ้นจากวิกฤตร้ายๆที่จะไม่ซ้ำแล้วซ้ำอีกพระองค์เจ้าข้าไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดที่จะช่วยประเทศไทยได้ลูกทุกคนขอวิงวอนต่อพระองค์ที่พระองค์จะทรงเมตตาประเทศไทยด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าและลูกขอฝาก ประเทศอิสราเอลไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์ขอพระองค์ทรงปกป้องคุ้มครองประเทศอิสราเอลให้หลุดพ้นจากภัยสงครามและภัยจากธรรมชาติต่างๆด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า และลูกขอฝากประเทศสหรัฐอเมริกาไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์ขอพระองค์ทรงเมตตาปกป้องคุ้มครองประเทศสหรัฐอเมริกาให้หลุดพ้นจากภัยพิบัติจากธรรมชาติอย่างร้ายแรงต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ไม่ว่ารัฐหนึ่งรัฐใดที่ได้รับขอพระองค์ได้โปรดเมตตาปกป้องคุ้มครองประชาชนของรัฐนั้นที่ถูกภัยจากธรรมชาติอย่างร้ายแรงด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าขอให้เศรษฐกิจของประเทศสหรัฐอเมริกากลับคืนสู่สภาพเดิมขอพระองค์ทรงเมตตาสถิตอยู่กับผู้นำที่จะนำให้ประเทศไปสู่ความเจริญที่จะไม่ให้มีปัญหาใดๆเกิดขึ้นสิ่งร้ายๆให้หมดไป จากประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าลูกขอฝากทุกประเทศทั่วโลกไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์ขอให้พระองค์ทรงเมตตาปกป้องคุ้มครองทุกประเทศทั่วโลกด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดหรือพระองค์หนึ่งองค์ใดที่จะสามารถช่วยเหลือได้นอกจากพระองค์ผู้เดียวลูกกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงฟังคำอธิษฐานตอบคำอธิษฐานของลูกทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามที่พวกลูกทุกคนทูลถามเอ่อทูลขอ พระองค์เจ้าข้า ลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์พระคุณสองพระองค์นั้นยิ่งใหญ่ไพศาลซึ่งลูกทุกคนไม่สามารถที่จะหาสิ่งใดมา ชดใช้เปรียบเทียบหรือทดแทนพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้นอกจากลูกทุกคนขอถวายชีวิตร่างกายจิตใจและสรรพสิ่งทุกอย่างที่ลูกทุกคนมีอยู่เป็นเครื่องถวายสักการะบูชาต่อพระองค์และขอถวายชีวิตที่เหลือของลูกทุกคนเป็นผู้รับใช้ของพระองค์จนกว่าพระองค์จะเสด็จกลับมา ลูกๆทุกคนกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ